สวัสดีค่ะ Story BOWL Podcast วันนี้นะคะ เรามากันในหัวข้อ ตั้งชื่อนิยายทำไมมันยากจัง เคยติดปัญหาเรื่องการตั้งชื่อนิยายกันไหมคะ บางทีเราเขียนนิยายจนจบเล่มแล้ว ก็ยังไม่รู้จะตั้งชื่อนิยายของเรายังไงดีด้วยซ้ำ หรือหลายครั้งเราอยากตั้งชื่อที่จะสื่อให้คนอ่านเข้าใจ ว่าเราเขียนเรื่องเกี่ยวกับอะไร แต่ก็ยังรู้สึกไม่ใช่ วันนี้พี่พราวเลยจะมาแนะนำวิธี เพื่อให้ปัญหาเหล่านี้แก้ไขได้ง่ายขึ้นกันค่ะ ชื่อนิยายก็คือสิ่งแรกที่เราจะนำเสนอให้กับคนอ่าน มันมาก่อนการอ่านเรื่องย่อ คำโปรย หรือการขึ้นบทนำด้วยซ้ำ สังเกตได้ว่า ชื่อคือสิ่งที่ต้องเด่นชัดที่หน้าปก ไม่ว่าจะเป็นหนังสือหรืออีบุ๊ก และเพราะมันคือสิ่งแรกที่คนอ่านเห็นนี่แหละ ทำให้หลายครั้งนักเขียนใช้เวลากับมันมาก จนจมไปกับความคิดและเลือกไม่ถูก ถ้าอย่างนั้นเรามาลองดูกันว่าอะไรสำคัญกับนิยายของเรามากที่สุดค่ะ อันดับแรกสถานที่ หากนิยายของเราดำเนินเรื่องด้วยสถานที่ซ้ำๆ ก็เป็นไปได้ที่เราจะเอาสถานที่นั้นมาใช้ตั้งชื่อนิยายได้ ยกตัวอย่างเช่นเรื่อง บ้านทรายทอง ตัวนิยายจะเน้นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในบ้านหลังนี้เป็นหลัก หรือเรื่องห้องหุ่น เพราะในเรื่องอธิบายเกี่ยวกับบ้านที่มีห้องห้องหนึ่ง เก็บหุ่นขนาดเท่ามนุษย์ไว้ และเป็นกุญแจสำคัญของเรื่อง อันดับ 2 ห้วงเวลา อีกสิ่งที่เราสามารถนำมาใช้ได้ ก็คือการใช้เรื่องเกี่ยวกับเวลามาเป็นตัวตั้งเรื่อง ยกตัวอย่างเช่น นิยายที่อยู่ในประเทศอังกฤษ เดินเรื่องด้วยตัวละครหลัก เราก็นำมาใช้ตั้งชื่อเป็น
1880 วสันต์แอนด์โฮมส์
หรือนิยายที่เล่าเรื่องต่างยุคต่างสมัยในอดีต ย้อนกลับไปเพื่อดูชาติก่อนของพระนาง ก็ตั้งชื่อว่า แต่ปางก่อน 3. ชื่อตัวละครหลัก หากนิยายของคุณให้ความสำคัญกับตัวละครหลัก เป็นการใช้เรื่องราวของเขามาเขียนเป็นนิยาย ก็อาจจะนำชื่อเขามาใช้ได้ทันที ยกตัวอย่างเช่น แฮร์รี่ พอตเตอร์ หรือนิยายไทยอย่าง การิน ปริศนาคดีอาถรรพ์ หรือพาม คนรับจ้างตาย 4. ไอเทมหรือของสำคัญของเรื่อง บางครั้งหากนิยายที่เราเขียนมีการเชื่อมต่อกันด้วยสิ่งของ สัตว์ หรือไอเทมชิ้นหนึ่ง ที่มีความสำคัญมากจนกลายเป็นภาพจำให้กับนิยายของเราได้ ก็นำสิ่งนั้นมาใช้ ยกตัวอย่างเช่น นิยายที่เกี่ยวกับความรักต่างวัยของพระนาง ที่นางเอกได้วาดภาพให้กับพระเอกก่อนเสียชีวิต จึงนำมาสู่ชื่อเรื่อง ข้างหลังภาพ หรือนิยายที่ตัวละครหลักมีภารกิจต้องนำเอาแหวนไปทำลายทิ้ง ก็ถูกตั้งชื่อให้เป็น The Lord of the Rings The Fellowship of the Ring หรือมหันตภัยแห่งแหวน แต่ถ้าหากไม่มีสิ่งไหนด้านบนให้เราหยิบมาใช้ได้เลย หรือทุกอย่างมีความสำคัญมากพอกันไปหมด ลองใช้แล้วยังไม่โดนใจ เราก็อาจจะแก้ปัญหาด้วยการใช้ความรู้สึกเมื่อเราได้อ่านนิยายเรื่องนี้ มาเป็นชื่อนิยายของเราเลยก็ได้ ยกตัวอย่างเช่น นิยายที่เล่าเรื่องตัวละครที่ทำผิดพลาด กว่าจะรู้ทุกอย่างก็เมื่อสายไป เราจึงตั้งชื่อเรื่องว่ากว่าจะรู้เดียงสา หรือนิยายโรแมนติกที่หลงรักคนที่ตัวเองจำเป็นต้องแต่งงานด้วย อย่างเรื่องอกเกือบหักแอบรักคุณสามี นี่ก็เป็นวิธีแก้ปัญหาภาวะสมองตีบตันตอนตั้งชื่อเรื่องนะคะ ลองนำไปใช้กันได้ อาจจะลองตั้งมาแบบตรงๆ ก่อนจะนำมาดัดคำให้ดี เพิ่มความยาวของชื่อนิยายได้ ถ้ายิ่งอ่านยิ่งน่าสนใจ ที่สำคัญอย่าลืมนะคะ ว่าชื่อนิยายของเราจะติดกับเรื่องของเราไปตลอด และต่อให้เปลี่ยนไปเป็นภาพยนตร์หรือละคร มันก็จะยังคงอยู่ในฐานะบทประพันธ์เสมอ ดังนั้นยิ่งทำภาพจำได้เท่าไหร่ นิยายของเราก็มีสิทธิ์สะดุดตา เพื่อพาเนื้อเรื่องไปสะดุดใจคนอ่านได้มากขึ้นเท่านั้นค่ะ ใครลองใช้เทคนิคที่กล่าวมาข้างต้นกับเรื่องของตัวเองแล้ว สามารถคอมเมนต์แบ่งปันกันได้ที่ใต้คอมเมนต์เลยนะคะ หรือกดติดตามเพจ Facebook Story BOWL Society เพื่ออัปเดตเทคนิคความรู้และพูดคุยกับเหล่านักสร้างสตอรี่กันได้ค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะ พบกันใหม่สัปดาห์หน้า อย่าลืมกดติดตามจะได้ไม่พลาดหัวข้อและความรู้ใหม่ๆจากพวกเรา Story BOWL ค่ะ